มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แฟนๆ แห่เป็นห่วง กวาง AB Normal ตกบันไดหลังเวทีค่ะ ทำเอาหลายคนใจหายใจคว่ำนะคะ หลังนักร้องหนุ่มกวาง AB Normal โพสต์ภาพลงอินสตาแกรมส่วนตัว นอนอยู่บนเตียงคนไข้ พร้อมชู 2 นิ้ว แคปชั่น บอกตกบันไดหลังเวที ส่งตัวเข้ารักษาด่วน หนุ่มกวางนะคะ หรือว่ากวาง AB Normal นั้นนับเป็นอีกหนึ่งศิลปิน ที่มีเสียงเป็นเอกลักษณ์มากค่ะ ล่าสุดทำเอาแฟนคลับอดเป็นห่วงไม่ได้นะคะ เมื่อกวางได้ออกมาเคลื่อนไหวบนอินสตาแกรมโพสต์ภาพตนเองขณะที่นอนอยู่บนเตียงคนไข้ พร้อมชู 2 นิ้ว และเขียนแคปชั่นว่า มาถึงก็สร้างเรื่องเลย ตกบันไดหลังเวที มาซ่อมที่โรงพยาบาลก่อน แต่ด้วยสปิริตของศิลปินกวางนะคะ ได้บอกว่า แต่ยังไงคืนนี้ก็ขึ้นโชว์นะ ค้ำยันขึ้นเวทีก็เคยมาแล้ว แค่นี้เรื่องเล็ก งานนี้แฟนคลับแห่เข้ามาคอมเมนต์ แสดงความห่วงใย พร้อมกับให้กำลังใจกวาง ขอให้หายไวๆ อย่างล้นหลามเลยค่ะ เรียกได้ว่าแกร่งจริงๆนะคะ ทางเราเองก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณกวางหายไวๆด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ